อยู่ที่ช่วงบางวันก็ได้ยอดประมาณอย่างต่ำก็ประมาณ100ถ้วยอัพเลย
100ถ้วยใช่ไหมคะ
เริ่มต้นด้วยตั้งแต่แม่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาก่อนก็เลยมาต่อยอด
อ๋อ
ของธุรกิจที่บ้านใช่เป็นโรงเตี๋ยวครับ signature ของร้านก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเลยครับ
อ๋อ ลง
ใช่ครับ
ความพิเศษของร้านเราเป็นแบบไหนบ้างคะ
ร้านอาหารกึ่งร้านคาเฟ่ครับ
อ๋อแล้วก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือ
ใช่ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นแต่มีก๋วยเตี๋ยว ต้มยำด้วยแล้วก็ บางวันอาจจะมีน้ำใสด้วย
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นเป็นถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเริ่มต้นที่50 บาทครับต่อถ้วยใช่
50 บาทใช่ไหมคะทุกอย่างถ้าเมนูน้ำอะค่ะ
ใช่ เมนูน้ำเริ่มต้นแก้วละ10 บาทครับเป็นเมนูร้อน
อ๋อ
เมนูทางร้านนะครับอันนี้เป็นเนื้อแดง
ข้าวเนื้อแดง
ทอดเนื้อแดงราคาประมาณ55 บาทครับ แล้วก็อันนี้เป็นราดหน้าหมี่กรอบ
ทะเลเป็น
ทะเลใช่ครับ
โอ้โหกุ้งตัวใหญ่มากราคาเท่าไหร่
ราคา55 บาทเหมือนกันครับ ส่วนอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
มีไข่เป็นก็อันเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี้ราคาเริ่มต้นที่55 บาทครับ
มีไข่ด้วย
มีไข่ลูกหนึ่ง
ไข่
ครับผม
ไข่ยังมะตูมอ่ะ
ใช่ครับสามารถ สั่งได้ครับว่าจะเอาเป็นไข่สุกก็ได้ครับ ส่วนอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ เนื้อเปื่อยลูกชิ้นเนื้อเอ็นครับ ราคาเริ่มต้นที่50 บาทครับร้านเริ่มเปิดตั้งแต่ 9 10 โมงเช้าถึง4 ทุ่มครับ
มีวันหยุดไหมคะ
ไม่มีครับ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเลยครับ
มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
มีครับ 065-559-3807 ครับ
อืม
ร้านอยู่ในปั้มพีทีปาวาครับ
โอเคค่ะสุดท้ายเชิญชวน
เชิญชวน ครับอยากให้ทุกคนมาช่วยมาอุดหนุนร้านโรงเตี๋ยวปาวาด้วยนะ ร้านโรงเตี๋ยวปาวาก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากครับ
นี่ได้มาแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เนื้อสดนะคะ มีแล้วก็มีตีนไก่ด้วย มีลูกชิ้น 4-5 ลูกค่ะ ถ้วยนี้ประกอบ ในส่วนนี้เครื่องปรุงนะคะก็สามารถ เพิ่มพริกได้อันนี้เป็นพริกเผาพริกเผาได้ พริกเผานะคะ อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเผ็ด ส่วนนี้เป็นถั่ว ถ้วยนี้50 บาทนะคะ
โอเค
Banyak. Tidak. Bismillahirrahmanirrahim. น้ำซุปเข้มข้นมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมเนื้อนะคะ เนื้อนุ่ม อร่อยไม่แข็งค่ะ
Awak itu pun okey. Oh,
.